สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณเลข7ตัวนะคะมาครบ2ตัวล่างนะคะเทียบชน4สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะมีสมาชิกขอมานะคะบอกว่าแอดอยากจะได้เลข7ตัวมาครบ2ตัวล่างนะคะ เทียบชนสัก3สูตรนะคะ3-4สูตรนะคะแอดก็เลยนะคะเลือกมานะคะทั้งหมด4สูตรนะคะ โดยที่สูตรที่1กับสูตรที่2นะคะ จะเดินยาวกว่าเพื่อนนะคะ39งวดนะคะส่วนสูตรที่3กับสูตรที่4เนี่ยเดิน38งวดนะคะ เวลาที่เราทำการเทียบชนนะคะ แอดทำมาเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เรามามองนะคะ5ตัวนี้นะคะงวด แรกนะคะออกที่09งวดต่อมานะคะ06งวดต่อมานะคะ02งวดต่อมานะคะ92แบบนี้นะคะงวดต่อมานะคะ61อันนี้เนี่ยแสดงเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คล้ายๆกับเราเอาไปเทียบชนนั่นแหละค่ะ แต่ว่าแอดขี้เกียจเขียนนะแบบเทียบชนก็เลยปริ้นมาเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ให้ดูนะคะงวดต่อมานะคะ53งวดต่อมา14นะคะงวดต่อมานะคะ42งวดต่อมา83นะคะงวดต่อมานะคะ75นะคะงวดต่อมา50งวดต่อมานะคะ15นะคะงวดต่อมา70นะคะงวดต่อมานะคะ46งวดต่อมานะคะ80งวดต่อมา14งวดต่อมานะคะ58นะคะ งวดต่อมานะคะ47งวดต่อมานะคะ92งวดต่อมา80งวดต่อมาเบิ้ล55นะคะงวดต่อมา73งวดต่อมาเบิ้ล99งวดต่อมา71งวดต่อมา65นะคะงวดต่อมาเบิ้ล99นะคะ งวดต่อมานะคะ09งวดต่อมา03งวดต่อมานะคะ16งวดต่อมา62งวดต่อมาเบิ้ล11นะคะงวดต่อมา67งวดต่อมา91งวดต่อมา46นะคะ แต่ไปแล้วนะคะงวดต่อมาเบิ้ล66นะคะงวดต่อมานะคะเบิ้ล44งวดต่อมา63นะคะเสร็จแล้วงวดล่าสุดนะคะ14925นะคะ5ตัวนะคะ ผลรางวัลออกมาที่14นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเดินมานะคะ4ตัวแรกนะคะ4ตัวแบบนี้นะคะมีงวดนี้งวดเดียวนะคะที่หลุดไปนะคะตัวที่5นะคะนอกนั้นนะคะจะเป็น4ตัวแรกนะคะเดี๋ยวเรามาดูงวดนี้กันนะคะ เรามาดูสูตรก่อนๆเลยนะคะ สูตรที่1นะคะเราจะใช้10บน3ครั้ง10ล่าง3ครั้งหน่วยล่าง10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ7บวก3เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก1นะคะเท่ากับ3นะคะตัวแรก3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1นะคะเราจะได้นะคะเลข7ตัวมาครบ2ตัวล่างนะคะในสูตรที่1นะคะ3 4 6 7 9 0 1สูตรที่2นะคะเราใช้หลักแสนหลักหมื่น4ครั้งหน่วยบนหน่วยล่าง2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 3ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2 3ครั้งนะคะ5บวก0เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก8เท่ากับ3 3บวก6เท่ากับ9 9บวก7เท่ากับ6 6บวก7เท่ากับ3 3บวก3นะคะเท่ากับ6ตัวแรก6นะ6บวก2เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4นะคะเราจะได้นะ เลข7ตัวมาครบ2ตัวล่างนะคะในสูตรที่2นะคะ6 8 9 0 1 3 4เสร็จแล้วนะคะเรามาดูนะคะสูตรที่3นะคะเราจะใช้หลัก แสนหลักหมื่นหลักพัน3ครั้ง10หน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2 6ครั้ง5บวก5เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก7เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0ฮะตัวแรก0ฮะ0บวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8ฮะเราจะได้นะเลข7ตัวมาครบ2ตัวล่างในสูตรที่3นะคะ0 1 2 3 4 5 6 8สูตรที่4นะคะเราจะใช้นะคะหลักหมื่น2ครั้งหลักพันหน่วยบน2ครั้ง10ล่าง2ครั้งหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 4ครั้ง10ท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง0บวก7เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก7เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก2นะเท่ากับ6นะตัวแรก6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4เราจะได้เลข7ตัวนะคะมาครบ2ตัวล่างในสูตรที่4นะคะ6 8 9 0 1 3 4ครบแล้วนะคะทั้ง4สูตรนะคะเรามาดูนะคะด้านหน้านะคะ นี่นะคะ สูตรที่1 3 4 6 7 9 0 สูตรที่2นะคะ6 8 9 0 1 3 4สูตรที่3 0 1 3 4 5 6 8สูตรที่4 6 8 9 0 1 3 4นะคะในงวดประจำวันที่1ธันวาคมนะคะ2566นะคะเสร็จแล้วถ้าเราแสดงเปอร์เซ็นต์นะคะในงวดนี้นะคะ5ตัวนะคะที่เราได้เปอร์เซ็นต์มานะคะก็คือ0 1 3 4 6นะคะ ก็ลุ้นนะคะมาครบ2ตัวล่างนะคะ0 1 3 4 6นะคะถ้าเราทำการเทียบชนนะคะ ได้เหมือนกันไหมเรามาดูกันนะคะ ตัวแรกนะคะตัวชนตัวแรกนะคะก็คือ3ตัวชนตัวต่อมานะคะก็คือ4ตัวชนตัวต่อมานะคะก็คือ6ตัวชนตัวต่อมานะคะ7 9 9มี3สูตรนะคะตัวชนตัวต่อมานะคะก็คือ0แล้วก็ตัวชนตัวต่อมานะคะก็คือ1ก็จะได้ตัวเดียวกันนะคะก็คือ3 4 6นะคะ0 1นะคะได้ตัวเดียวกันนะคะ เหมือนกันกับเราแสดงเปอร์เซ็นต์นะคะ0 1 3 4 6นะคะเสร็จแล้วเนี่ย ถ้า อันนี้นะคะหลุดไปแค่งวดเดียวเองนะคะก็คืองวดที่ออก09นะคะในงวดนี้ถ้าเพื่อนๆชอบ6นะคะก็ เลือก6ไว้นะคะแต่ว่าถ้าใครคิดว่ามา4ตัวหน้านี่นะคะก็จะมีแค่0 1 3 4แบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจับคู่ชุดให้ด้านหลังนะคะ จับคู่ชุดนะคะจะได้ที่0 1 0 3 0 4 0 6 1 3 1 4 1 6 3 4 3 6 4 6 0 0 1 1 3 3 4 4 6 6นะคะทั้งหมด15คู่ชุดไปกลับนะคะอันนี้คือรวมเบิ้ลแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆคิดว่าในงวดนี้เนี่ยไม่น่าจะมาเบิ้ลนะคะก็จะได้ทั้งหมดนะคะ10คู่ชุดไปกลับนะคะ ในงวดประจำวันที่1นะคะธันวาคม2566นะคะเดี๋ยวแอดไปจับเดี๋ยวแอดไปหยิบนะคะ เลข5ตัวมาครบ2ตัวล่างให้แป๊บนึงนะคะ เลข5ตัวมาครบ2ตัวล่างของเรานะคะ ในงวดนี้นะคะอันนี้สูตรเก่านะคะที่เข้ามางวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วเนี่ย เข้ามานะคะคู่ชุดนะคะ14นี่นะคะ ในงวดนี้เนี่ยเราได้ที่90134 90134เสร็จแล้วนะคะตัวที่ชนกันนะคะ ในนี้นะคะเขาไม่ได้ติดเลข9นะคะ901นะคะมีคู่ชุดเดียวกันนะคะก็คือ01 03 04 13 14 34นี่นะคะคือชุดที่ตรงกันนะคะกับเลข5ตัวมาครบล่างค่ะ01 03 04 13 14 34นะคะถ้าเบิ้ลนะคะก็จะมีที่44 33 11 00นะคะที่ตรงกันนะคะเพื่อนๆก็ ลอง เลือกพิจารณาเอานะคะสำหรับเลข7ตัวนะคะมาครบ2ตัวล่างนะคะเทียบชน4สูตรนะคะ นำไปลุ้นนะคะ2ตัวล่างนะคะในงวดประจำวันที่1ธันวาคม2566นะคะชอบตัวไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานะคะนำไปใช้ด้วยตัวเพื่อนเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ